เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เจ็บแขนนิดหน่อยค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน ไหนพี่ขอดูหน่อยนะว่าเจ็บตรงไหน
ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ
ว่าแต่น้องไปทำยังไงให้ล้มแต่หน้ารถขนาดนั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดินอยู่ดีๆเหมือนมีใครมาผลักเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ
เออเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ พี่ลืมถามไปเลยว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ย้ายไปไม่ได้ข่าวเลยนะ
สบายดีกว่าตอนอยู่ที่นี่เยอะเลยค่ะ อยากติดต่อมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง เพราะตอนนั้นเด็กมากเลย
พี่มีเรื่องค้างคาใจกับน้องอยู่ แต่ยังไม่ได้ทำให้น้องเลย น้องย้ายไปก่อน
หนูจำได้นะ ที่ตอนนั้นพี่วิ่งตามรถมาไง มีเรื่องอะไรเหรอ
คือพี่อยากจะขอโทษที่เคยพูดไม่ดีกับน้อง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันผ่านมานานแล้ว
เออแล้วก็มีอีกเรื่อง ที่พี่บอกว่าจะพาน้องไปเที่ยวไง ก่อนน้องจะย้ายไปจำได้ไหม
จำได้สิ
งั้นพี่ขอทำให้สำเร็จได้ไหม พรุ่งนี้น้องไปเที่ยวกับพี่นะ
ได้สิคะ งั้นพรุ่งนี้มารับเวลาไปเที่ยวตามที่พูดไว้นะ
โอเคไว้เจอกันนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ป่ะงั้นไปเที่ยวกัน
อะไรนะ อยู่ๆก็มาเลิกกัน หนูทำอะไรผิด
ไม่ผิดหรอก แต่พี่ไม่รักเวลาแล้ว พี่รักคนอื่น
อ๋อ ที่บอกไปทำงานต่างจังหวัด ไปอยู่กับคนอื่นสินะ ขิม มาได้ไงอะ
ก็มากับแฟนไง
แฟน หมายความว่ายังไง
ก็พี่บิวแฟนฉัน เธอทำแบบนี้ได้ไงอะคิม เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน แต่เธอกลับแย่งแฟนเราเหรอ ทำไม ก็ฉันรักพี่บิวมาก่อนแก แกนั่นแหละมาทีหลัง พี่บิวควรเป็นของฉันมาตั้งแต่ทีแรก แล้วอีกอย่างพี่บิวก็รักฉัน แล้วแอบคบกันมาตั้งนานแล้ว ใช่ไหมคะพี่บิว
ใช่ พี่รักขิม แล้วตอนนี้พี่ก็ไม่อยากแอบคบกับขิมแล้วด้วย
ใครบอกแกโง่เองล่ะ แกไม่ควรชื่อเวลานะ แกควรชื่อลามากกว่า เพราะแกโง่เหมือนลาไง ยินลาหน้าโง่ โง่แบบนี้ไม่มีใครอยากได้เป็นแฟนหรอกค่ะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ เรื่องวันนั้นที่แกจะโดนรถชน ฉันนี่แหละเป็นคนผลัก ฉันไม่อยากให้แกอยู่ขวางหูขวางตาฉัน ความจริงเธอไม่ได้หลอกเรา แต่เรารู้มาตั้งนานแล้วว่าพวกเธอแอบคบกัน ฮัลโหลพี่บิว วันนี้น้องลางานไม่ได้นะ เลยไม่ได้กลับไปกินข้าวด้วยเลย โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะ ถ้าแกรู้แล้วทำไมแกไม่พูด ที่จริงที่เราไม่พูด เพราะเราไม่อยากเสียแกไปไง ตั้งแต่เด็กเราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลย เรามีแต่แกคนเดียว
เวลามาเล่นกันเร็ว เอาคืนฉันมานะ เอาคืนฉันมานะ เวลาไปเล่นกันเถอะ
ความจริงถ้าแกอยากได้ แกขอเราดีๆก็ได้นะ เราให้แกได้
เออพี่ขอโทษนะ
นี่ขิมเป็นคนทำเหรอ
พี่มาได้ไงอะ
นี่ทำไมน้องทำแบบนี้เนี่ย พี่ไม่คิดเลยนะว่าน้องจะทำได้ถึงขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวต่อจากนี้พี่ดูแลน้องเอง น้องยังจำสัญญาเมื่อ10 ปีก่อนได้ไหม
สัญญาอะไรอะ
แสดงว่าต้องเป็นญาติกันใช่ไหม ถึงมาได้ทุกวัน
ก็ใช่ไง
แล้วถ้าเป็นเมียใช่ญาติไหมคะ
ก็ถือว่าใช่เหรอมั้ง
งานพิธีแต่งงานกับลานะคะ
จะบ้าเหรอ พี่อยู่ม.2 ส่วนน้องอยู่ป.2 อายุยังน้อยอยู่เลย แต่งงานกันไม่ได้หรอก
งานอีกกี่ปีจะแต่งงานกันได้ล่ะคะ
อย่างน้อยก็อีก10 ปีนู่น
งั้นอีก10 ปีแต่งงานกันนะ
อะไรนะ นี่น้องบ้าหรือเปล่า
ก็แต่งงานกันแล้วหนูจะได้มาบ้านพิธีทุกวันไงคะ
ก็ใครไม่รู้สัญญากับพี่ว่าอีก10 ปีจะแต่งงานกับพี่ ก็อยากมาบ้านพี่ทุกวัน พี่เคยสัญญากับน้องว่าจะพาน้องไปเที่ยว พี่ทำตามสัญญาแล้วนะ แล้วน้องล่ะจำสัญญาที่ให้ไว้กับพี่ได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
งั้นพี่ขอทวงสัญญานั้นได้ไหม ตอนนี้เวลาก็ผ่านมา10 ปีแล้วนะ
ได้ค่ะ หนูจะทำตามสัญญา
งั้นตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วนะ
ค่ะ